ขงเบ้ง กุนซือผู้ภักดีจนสิ้นลมหายใจ ถ้าพูดถึงคำว่ากุนซือในประวัติศาสตร์จีน ชื่อแรกที่ผู้คนจะนึกถึงคือขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง เขาคือสัญลักษณ์ของปัญญา ความซื่อสัตย์ และความภักดี จนแม้ในวาระสุดท้าย เขายังคิดหาทางปกป้องแผ่นดินจ๊กก๊ก วันนี้เราจะเล่าเรื่องของขงเบ้ง ตั้งแต่การออกจากกระท่อมจนถึงการสิ้นลมกลางสมรภูมิ จากกระท่อมสู่การเมือง ขงเบ้งใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ในกระท่อมที่เมืองลกเอียง จนได้รับฉายาว่ามังกรหลับ เล่าปี่ผู้ใฝ่หาคนเก่งได้ไปเชิญถึงสามครั้ง จนขงเบ้งยอมออกมาร่วมงาน และกลายเป็นกุนซือคู่ใจ นี่คือจุดเปลี่ยนของจ๊กก๊ก เพราะเล่าปี่ได้ที่ปรึกษาผู้ชี้ทางสร้างอาณาจักร ปัญญาเหนือกำลัง ขงเบ้งสร้างชื่อจากการวางแผนศึกผาแดง ใช้กลยุทธ์และการคาดการณ์ลมไฟ จนโจโฉพ่ายย่อยยับ หลังจากนั้นเขาช่วยเล่าปี่สร้างจ๊กก๊กที่แคว้นเสฉวน และจัดการบ้านเมืองให้มั่นคง มีระเบียบและยุติธรรม รักษาแผ่นดินด้วยชีวิต หลังเล่าปี่สิ้น ขงเบ้งรับหน้าที่ดูแลลูกชายเล่าปี่ และปกครองจ๊กก๊กแทน เขาเป็นทั้งกุนซือ ขุนพล และผู้บริหาร จัดการบ้านเมืองเข้มงวด ซื่อสัตย์ ไม่ยอมรับสินบน แต่ก็ทำให้ตัวเองเหน็ดเหนื่อย เพราะต้องแบกรับภาระทุกอย่าง ศึกเหนือและวาระสุดท้าย ขงเบ้งพยายามยกทัพขึ้นเหนือเพื่อตีวุยก๊กหลายครั้ง หวังจะรวมแผ่นดิน แต่โชคชะตาไม่เข้าข้าง เขาล้มป่วยระหว่างศึกและเสียชีวิตที่ทุ่งบู่จ้างหยวน ถึงอย่างนั้นเขายังวางแผนลวงศัตรูด้วยรูปไม้ขงเบ้ง ทำให้ศัตรูหวาดกลัว แม้ตัวเองจะสิ้นแล้ว ขงเบ้งเป็นแบบอย่างของความภักดีและการใช้ปัญญา บทเรียนที่เราได้คือ ความรู้และปัญญาสามารถสร้างอาณาจักรได้แม้จะมีกำลังน้อย ผู้นำที่ซื่อสัตย์จริงใจย่อมได้รับการยกย่อง แม้จะไม่ชนะทุกศึก ความทุ่มเทเกินไปอาจทำให้หมดแรงเร็วกว่าที่ควร ขงเบ้งจึงไม่ใช่เพียงกุนซือธรรมดา แต่เป็นตำนานที่ทำให้ชื่อสามก๊กยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้